อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะดอกหนึ่ง เก็บเห็ดขาวเนาะจ้ะ สามดอก สาวอีสานได้สามดอก จุ่มมากัน เข้าป่ามาเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดขาวดิน เห็นบ่ เห็นบ่เนาะ อันนี้ดอกน้อยเด้อจ้ะ เบี้ยน้อยเพิ่นจะเป็นแบบนี้ล่ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อันนี้เห็ด พอแล้วจ้ะ อันนี้เห็ดปวก เห็ดปวกเนาะนี่ พุ้นจ้า แนมเห็นบ่ อู้ อยู่ไกลดอกหนึ่ง แล้วก็อยู่ต่อหน้าสาวอีสานนี่ดอกหนึ่งจ้ะนี่ นี่เห็นบ่ งามขนาดพี่น้อง โอ้ ดอกนี้แฮงงาม งามกว่าหมู่เลย นี่จะเข้าไปเอาดอกพุ้นไว้แต่อยู่ไกลๆ พุ้น เอามาไปเอาดอกพี้ก่อน นี่จ้า เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วจ้ะ เลาะเหง้าไผ่เนาะดอกนี้ จ้ะ ดอกหนึ่ง อันนี้แมงกินเพิ่นเด้อจ้ะนี่ เหลือครึ่งหนึ่ง สาวอีสานเห็นอีกแล้วพี่น้อง ขออนุญาตหมุนจ้ะ พี่ พี่ อู้ พี่จ้ะ นี่ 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 เห็นปะ นี่ อันนี้ดอกน้อยเพิ่นนะจ้ะ เห็นอีก เห็นได้ เฮาก็หมุนเอานำเพิ่นนะจ้ะ สาวอีสานเห็นอยู่ต่อหน้านะ เดี๋ยวจ้ะ นี่เนาะจ้ะ เอาบ่ถึง นี่ เอาใส่ถุงก่อนนะจ้ะ พี่ โอ้ อยู่ไกลแท้ เขี่ยมาเอาจ้ะ อยู่เหง้าไผ่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง สาวอีสานยื้อบ่ถึงเนาะ มันอยู่ไกล จ้ะ เห็นบ่ จ้ะ อันนี้ก็ดอกน้อยนะจ๊ะ กำลังงาม อันนี้ก็เห็ดเด้อจ้ะ เห็นบ่ เห็ดผึ้งขมน้อยจ้ะ แต่ว่าสาวอีสานบ่เอาเด้ ไว้ถ้าเพิ่นใหญ่เนาะ เห็ดอันนี้มันจะขมจ้ะ สาวอีสานพ้ออีกแล้วพี่น้อง จ้ะ เห็ดผึ้งขมแล้วก็เห็ดขาวเนาะจ้ะ ได้เคิ่งถุงเลยเด้พี่น้อง หมุนมาทั่วทีปเนาะ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว เห็นบ่ แต่สะออนเห็ดจ้ะ นี่ สามดอก เห็ดขาว เก็บใส่ถุงเนาะจ้ะ นี่ ตั้งเฮียงกันลองซองเลย คันดอกจูมก็แห้งแซ่บจ้ะ เห็ดอันนี้ แกงแซ่บคือหยัง มาพี่พี่น้อง เหงาไว้จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว พี่ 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 เห็นอีกแล้วจ้ะ สองดอกจ้ะ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ หาเห็ดกะหาอยู่นำอันไผ่เนาะจ้ะ ต้นกอไผ่ เพิ่นจะออกนำอันป่าไผ่นี่ล่ะ สาวอีสานก็เก็บเห็ดเด้อจ้ะ แม่หาหน่อไม้เหมือนเดิม หาหน่อไม้ก็มาหาป่าเก่าจ้ะ ป่าเก่าป่าเดิมนี่จ้ะ หาเห็ดคือกันจ้ะ เพราะว่าบ้านสาวอีสานก็มีป่าเดียวนะจ้ะป่าท้ายบ้าน เขาก็หมุนหาน้ำนี่ดอกนึง เห็นบ่ จ้ะ สาวอีสานพ่อ โอ้ยแมงใหม่กินเบิดแต่พี่น้องเอ้ย เหลือหน่อยๆนึงจ้ะ คันเพิ่นได้บานแล้วแมงใหม่สิมาเจาะได้จ้ะเห็ดอันนี้ นี่จ้ะเพิ่นกำลัง มุดดินขึ้น จีมหน่อยเพิ่นเนาะ
เสียมสิแม่
แม่สาวอีสาน
ติดตามก็ดีๆอยู่บ่
ก็ได้เห็ดคือกัน เพิ่นก็ซับหน่อไม้นะจ้ะ
เดี๋ยวเสียมหาย
เพิ่นเอิ้นมาเอาเห็ดพี่น้อง
หมุนมาใหม่ตั้งไปเลยมันก็บ่เห็น
แม่ได้สองดอก เห็ดปวก โอ้ยก้มหลายก็ปวด แอวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวช่องนี้น้องมาแล้วมันไม่โผล่มาอีกแล้ว
ปลาหน่อไม้เนาะ จ้ะ ได้ก้มเอาพี่น้อง ก้มหาเห็ด หลังขดหลังแข็งเบิดจ้ะ ดอกนี้คือสีงามๆ โอ้ย สาวอีสานเราดึงเอาเนาะจ้ะ เลยบ่ได้อันนี้เพิ่นเลย บ่มีมีดจ้ะ ดึงเอาเลย ได้เท่านี้ เห็นแล้วพี่น้อง
ว่ามันอ้วนทีเดียวเลย
นี่จ้ะ
แบ่งไปกินได้เลย ว้ายแบ่งกัน
สาวอีสานก็ใส่แต่มือเนาะโอ้ยเห็ดปวกจ้ะนี่
แบ่งกัน
อยากได้อันเหงาเพิ่นยาวๆเนาะจ้ะ
หากินง่ายเด้อ
เอา
ง่ายค่อยหากิน
ขาขั้นโฮมสาวอีสานทางลงไปเลย
แบ่งกัน
เพราะว่าเห็ดปวกสาวอีสานยังได้โอ้ย
ไว้ผ้า
ขาดทันจ้ะปุดปุด ก็นั่งอยู่อัน
เนียน
ป่าหน่อไม้จ้ะ
มา
เศร้าเมื่อยปวดหลังพี่น้อง
เชิญมาก้านอีกบ่
ก้มหลายมุดหลายก็ปวดหลังจ้ะ นั่งอันพักก่อนเนาะ
โอ้ ถึงไงเป็นมาก้านเลยแบบพระเจ้า
นี่จ้ะสาวอีสาน
ออกกันย่ามมาหาเดี๋ยวพี่
ได้เห็ดเด้อจ้ะ
พวกใครมาหาเนี่ย
นั่งถามแม่ก่อนแม่เพิ่นไปหาอันซับหน่อไม้อยู่พูน
บอก
ป่าเดียวกันนะจ้ะแต่มันป่าใหญ่เนาะ สาวอีสานก็เลาะเบิ่งเห็ด
ก้านเรียบร้อยแล้วครับไม่เหลืออย่างแหวให้แล้ว
มาจ้ะสิไปเลาะอีกก็เด้อบัดนี้ซับหน่อไม้ให้แม่ก่อนเนาะจ้ะป้อนหน่อไม้อยู่เขียมหน้าเพิ่น หน่อไม้ป่าพี่น้อง หน่อไม้หยังวะ ตาแมน
หน่อไม้ไล่
นี่จ้า
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่ว่าซั่นน่ะเพิ่นว่า นี่หน่อนึงพี่ นี่หน่อนึงเอามาทายพี่ นี่จ้าหน่อนึง พอดีอัน โอ๊ย คนยังไงเนี่ย นี่ซับจ้อย โอ้ย โอ้ย เบิ่งสภาพจ้ะ มุดออกมาป่าไผ่ได้แล้วเนาะ เบิ่งหัวพี่น้อง โอ้ เพราะว่าอันฝนตกดินนี่จ้ะนี่ ฝนตกดินก็เลยอันสาวอีสานก็เลยบ่ใส่หมวก เอาไว้รถพุ้นจ้ะ บัดนี้ยะอันมุดนำป่านำหยังเหรอ มันละดึงหัวแล้วจ้ะ มันก็สากหัว อันงาไผ่งาไม้จ้ะ อันจ้ะแม่เพิ่น เห็นบ่ แม่เพิ่นอยู่ทางหลังสาวอีสานนี่จ้ะ เพิ่นสิหาหน่อไม้เพิ่นน่ะ เพราะว่าหน่อไม้ก็ออก มื้อนั้นก็บ่ได้ออกอันหลายกระดอกนะจ้ะ มื้อนี้ฝนตกลงจ้ะ มันซุ่มมันน่ะแทงดินขึ้นมาหลายเติบ มาจ้ะ สาวอีสานก็ขอเลาะหาเห็ดอีกจักคราวเนาะจ้ะ ยุงก็กัดนำหน้านำตาเนาะจ้ะ กัดฮอดหูพี่น้อง กัดหน้าผาก โอ้ เลาะหาเห็ด หาหน่อไม้เนาะจ้ะ โอ้ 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 ยุง สาวอีสานนั่นเห็นหน่อไม้แล้วพี่น้อง นี่หน่อหนึ่งจ้ะ พู้นเห็นเห็ดพร้อมจ้ะพู้น เห็ดปวก เดี๋ยวอัน พาพี่น้องมุดไปเอาก่อน <laughs> ทุลักทุเลนะจ๊ะ โอ้ย ได้ขาอยู่บ่ โอ้ย นี่จ้ะ ได้ซ้ำนี่ ดึงเอาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย พี่น้อง ดึงบ่ได้เห็ดอันปวกอันนี้เนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ สาวอีสานก็เอาตั้งแต่อันขาคันห่มนี่ล่ะ มันเคลียร์ง่ายเนาะจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง พี่ดอกหนึ่ง โอ้ย สาวอีสานก็หมุนมาเลยนี่ โอ้ย หอมปงลงเลยจ้ะ ได้หมดแล้วเนาะ ใส่มือนี่แหละจ้ะ สองดอก พี่น้องเห็นอยู่บ่ มันอยู่ไกลๆสีขาวๆนะ จ้ะ ดอกหนึ่ง ไปค่ะจะไปเอาดอกนั่นเลยจ้ะ หมุนเข้าไปยังไงแล้วเนาะพี่น้องก็ตำแท้ เดี๋ยว ก็ขออนุญาตเก็บใส่ถุงเนาะจ้ะบัดนี้ โอ้ยถุงเฮากับถุงน้อยเนาะจ้ะหล่นเลย นี่สาวอีสานได้เต็มถุงเลย ตั้งก็บ่อยากอยู่เลยจ้ะมันหล่น อันนี้ดอกจุ่มๆจ้ะ ดอกจุ่มมันจะงามเนาะเห็ดขาว จ้ะพี่น้อง คือสิหมุนออกจากป่าได้เนาะจ้ะ แต่อีสานละมุนเบิด เทิงหัวเทิงยุงจ้ะเจาะ หน้าผากเจาะหน้าเนาะ สิตายก็ย้อนผ้าปิดจมูกนี่จ้าไปใส่ก็ได้ โอ้ ของเครือ เบิ่งจ้า ปลาเฮามามื้อนั้นแหละพี่น้องแต่ว่าฝนตกลงมาเมื่อคืนนี่ตกเกือบมันแจ้งจ้าตกเกือบมันสอดแจ้ง อันออกมาถ่าแม่ข้างนอก จะไปถ่าอยู่รถเนาะจ้าเพราะว่าอันเพิ่นก็หาออกมาแล้วอยู่มอๆเนี่ยจ้า เพราะว่าอัน ยุงเจาะหน้าจ้า ไปหาออกยังออกไปหารถเนาะจ้า
ได้
มาจ้าอันสาวอีสานมาฮอดรถเลยเด้พี่น้อง เบิ่งสภาพหัว สภาพผมยุ่งเหยิงเบิดเนาะจ้า อัน
ยังไม่เฮ้ย
นี่จ้า แนวได้
นี่ดูเห็นไหม
หลายอยู่ด้วยจ้านี่
ของตะเมนนี่
นี่จ้า ขึ้นนั่น ก็ดีกว่าเฮาไปขึ้นภูขึ้นผาเนาะจ้า ก็หารอบบ้านก็ได้ด้ามคาบสองคาบนี่ก็เอาโลดจ้า ว่าแต่บ่ได้ซื้อเดี๋ยวอันถามแม่เพิ่นจะเข้าจ้าแม่เพิ่น กำลังจะมาแม่เพิ่นมาแล้วพี่น้องใส่แม่จะได้หยัง เบิ่งของเพิ่นเด้อบัดนี้
หอบบ้านกันนะเป็นไง
บ่อันเทใส่ตะกร้าโลดเลย
มีแต่น้อย
เทโลดเบิ่งอยู่นี่ล่ะน้องพี่น้อง เบิ่งอยู่นี่ล่ะ เทออกให้เพิ่นเบิ่งน่ะจ้า
จ้า
นี่หน่อไม้แม่
มาสวยๆเลย
เออ มีแต่หน่อใหญ่ๆ มึงเนี่ย
สวย
เบิ่งสาวอีสานกำบ่หุ่มมึงเนี่ยนี่ ใหญ่บ่ งามเนาะ ดอก
เสียมมาสับเด้อ
พุ่นน่ะ นี่จ้า
อีกอาทิตย์หนึ่งมาอีก
นี่ อีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่า
2-3 วันก็มาเลย
เทื่อสองแล้วจ้ะนี่ เฮามาเข้าป่า เลาะตีนบ้านนี่จ้า
สั่งจ้า
แม่เพิ่นก็ได้หน่อไม้เนาะ น้าเพิ่นก็ได้หยังได้เห็ด น้าเพิ่นก็ได้เห็ดคือกันจ้า เห็ดเพิ่นก็ได้หน่อยกว่าสาวอีสานอยู่ดอก แต่ว่าอันสาวอีสานก็ได้หลายกว่าเพิ่นอยู่นี่จ้า
วันนี้จะเฮาเนาะ
วันนี้แพ้สาวอีสาน
มาสวยพี่น้อง มีแต่ห้อยเคลียร์ ปานไก่เคลียร์เนาะจ้า ก็เลย
แพ้
ก็แต่ว่าก็ได้เด้นี่ ถือว่าได้เด้นี่ อันท้ายคลิปเนาะจ้า ก็จะกลับบ้านแล้วก็จะฝากคลิปไว้ก่อนเนาะจ้า ฝากอันเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือว่ากดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งพร้อมเด้อจ้า เพราะว่าเตือนคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับสาวอีสานเนาะ มันก็จะเตือนเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สาวอีสานก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า เมือก่อนจ้าพี่น้อง